สวัสดี แฟนเพจอีกรอบหนึ่งนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ห่างมาจากบ้านหนองผือประมาณ1 กิโลเมตรนะครับ อยู่ที่บ้านสำโรงนะครับตำบล ยางท่าแจ้งนะครับ ตรงที่พนังขาด นะครับตรงที่พนังกั้นน้ำขาดนะครับ มาอัปเดต การทำพนังเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูตรงน้ำพนังขาดนะครับผมให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับนี่คือการทำ ก้อนการทำกล่องหินนะครับการทำกล่องหินนะครับทำเป็นกล่องหินเป็นก้อนอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะไป ทำเป็นพนังกันน้ำนะครับเพื่อที่จะไปชะลอระดับน้ำก่อนที่จะเอาดินหรือทรายถมลงไปนะครับวันนี้ได้รับความร่วมแรงร่วมใจกับ จากชาวบ้านนะครับ ชาวบ้าน แถวนี้นะครับก็คือแถวตำบลบ้านสำโรงบ้านประปัดตำบลยางท่าแจ้งอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับได้ ร่วมกันมานะครับทางนี้เป็นบก.อาสานะครับแล้วก็นี่เป็นรถพ่วงที่ขนหินมานะครับ รถพ่วงที่ขนหินมานะครับเดี๋ยวผมจะพา ตอนนี้มีรถแมคโครอยู่2 คันนะครับ แล้วก็ชาวบ้านก็มาช่วยกันนะครับต้องทำกันอย่างนี้นะครับทำอย่างนี้ นะครับนี่ใช้ลวดนะครับทำเป็นกล่องนะครับ ใช้ตาข่ายเหล็กแบบนี้นะครับทำเป็นกล่องนะฮะ แล้วก็เอาก้อนหินนะครับใช้รถแมคโครตักก้อนหินใส่ลงไป นะครับแล้วก็เอาชาวบ้าน มาช่วยกันมัดนะครับเดี๋ยว จะพาไปดูนะครับตรงที่พนังขาดนะครับ ตอนนี้ ทั้งเจ้าหน้าที่นะครับผู้นำชุมชนนะครับนายกอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ทางกรมเจ้าท่านะครับเมื่อสักครู่นะครับดูเห็นจะมีกรมเจ้าท่ามาด้วย นะครับ ก็จะมีการแบ่งงานกันทำนะครับ คนที่ผลิตกล่องนี้นะครับเจ้าหน้าที่ ที่ผลิตกล่องนะครับนี่เตรียมที่จะเอาไปใส่หินนะครับ นะฮะ อันนี้ กอไผ่นะครับกอไผ่ ขุดออกนะครับเพื่อที่จะ นำไปวางขวางทางน้ำนะครับด้านล่างนะครับแล้วตอนนี้เหมือนกับทำเป็นบายพาสถนนลงไปอีกหนึ่งเส้นนะครับ เพื่อที่จะนำก้อนหินนะครับไป นะครับเมื่อทำก้อนหินเป็นกล่องกระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะ หิ้วใส่รถ อย่างนี้นะครับ อันนี้ใช้รถหกล้อนะครับ ขนนะครับใช้รถหกล้อขน นะครับไปอย่างนี้ นี่นะครับรถหกล้อเตรียมที่จะลำเลียงกล่องหินนะครับ เข้าไป นะครับนี่มี ชาวบ้าน นะครับนี่มีรถทหารนะครับ ส.1,600พลร.1 ร.6นะครับเข้ามาสแตนบายช่วยพี่น้องนะครับ นะฮะ ในบ้านเรือนตอนนี้บ้านปลาปัดนะครับระดับน้ำยังคงสูงมากอยู่นะครับบ้านปลาปัด บ้านปลาเดิดนะครับตำบลยางท่าแจ้งระดับน้ำสูงมากนะครับอันนี้ชาวบ้านก็มาช่วยกัน ทำงานนะครับหลายฝ่ายแบ่งกันนะครับ อันนี้สะพาน นะครับ ตรงนี้สะพานระดับน้ำ ยังคง เดี๋ยวจะพาข้ามสะพานไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อ ไปดูตรงจุดที่ ถนนเส้นนี้นะครับเรียกว่าเป็นพนังกั้นน้ำนะครับ อันนี้เป็นไลฟ์ ยกที่สองนะครับยกที่สองเมื่อสักครู่ ไปดูบ้านผือกันอันนี้มาดูตรง แถวบ้านสำโรงนะครับ แถวนี้ระดับน้ำก็พอสูงพอสมควรอยู่นะครับ น้ำกำลังไหลเชี่ยวอยู่พอสมควร นะครับ อาจจะเข้าไป ในพื้นที่มากไม่ได้นะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ กำลังปฏิบัติหน้าที่นะครับ นี่ชาวบ้านก็มาลุ้น มาให้กำลังใจนะครับแล้วก็มาช่วยกันปฏิบัติหน้าที่นะครับมีฝ่ายโรงครัวฝ่ายอาหาร ต่างๆนานานะครับตอนนี้กำลังเอา นะครับขึ้นมา นี่แหละครับเดี๋ยวจะพาไปดู นะครับ นี่คือจุดที่น้ำขาดนะครับ จุดที่น้ำขาดเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนี่ครับต้องใช้ รถแมคโครหิ้วอย่างนี้นะครับ ก็มีทหาร แล้วก็เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายนะครับมาร่วมกันนะครับมาช่วยกัน นะครับทั้ง ทหารทั้งปภ.นะครับทั้งชลประทานทั้งกรมเจ้าท่า เยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงที่ คำว่าพนังขาดเป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่แหละครับ จุดที่ขาดนะครับ นี่คือความไหลเชี่ยวของน้ำนะครับ ทำให้เกิดภาพความเสียหายเป็นวงกว้างเลยนะครับ นี่นะครับตรงนี้ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังที่จะปิดตรงนี้นะครับกำลังที่จะปิดนะครับตรงนี้ นะครับไม่ให้น้ำ ไหลมา ทะลักท่วมฝั่งทางนี้ได้นะครับเจ้าหน้าที่มีความพยายามที่จะปิดตรงนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้น้ำไหลเชี่ยวมากนะครับไหลเชี่ยวมาก นี่นะครับแล้วก็ตรงนี้มีความกว้างนะครับประมาณเกือบ6 เมตรนะครับเกือบ6 เมตรแล้วก็ค่อยๆที่จะเอา กล่องหินนะครับเรียกว่ากล่องหินนะครับลำเลียงลงไปนะครับทีละกล่อง2กล่องเพื่อกันนะครับกันไม่ให้ น้ำนะครับ ซัดออกไป นะครับตรงนี้น้ำแรงมากนะครับน้ำแรงมาก นะครับไหลเชี่ยวมากนะครับ ตอนนี้ซัดพนังดินฝั่งทางนู้นนะครับเริ่มที่จะพังลงแล้วนะครับซัดพนังดิน นะครับ แล้วก็เกิดความเสียหายเป็นมุมกว้างนะครับตอนนี้น้ำไหลเข้าท่วมทุ่งนา ที่ไร่ที่สวนของชาวบ้านนะครับได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างนะครับ ตอนนี้ กำลังมองหา เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อที่อยากจะ แต่ว่ายังไม่อยากไปรบกวนขอสัมภาษณ์นะครับเพราะว่าตอนนี้ทุกคนกำลังทำงานนะครับเร่งงานกันเต็มที่นะครับทั้งวันทั้งคืนเมื่อคืนแจ้งว่า มีข้อมูลว่าเมื่อคืนฝนตกหนักสักประมาณ 4-5 ทุ่มนะครับก็ได้ยุติ การปฏิบัติภารกิจนะครับแล้วก็มาเริ่มใหม่เช้าวันนี้นะครับ อันนี้รถแมคโครนะครับจาก กรมชลประทานนะครับกำลังหิ้วกล่องหินนะครับลงไปวางเนี่ยเห็นว่าจะมีการนำเสาไฟฟ้านะครับนำเสาไฟฟ้าไปปักไว้นะครับเพื่อชะลอ แล้วก็เพื่อที่จะกันไม่ให้กล่องหินที่ เจ้าหน้าที่กับชาวบ้านร่วมกันสร้างขึ้นนะครับฝั่งนู้นนะครับที่ผมชี้ให้ดูเมื่อสักครู่ที่จะทำถนนเหมือนเป็นบายพาสออกมานะครับ ตรงนี้คือน้ำที่ไหลมาจากใต้สะพานเมื่อสักครู่นะครับน้ำที่ไหลมาจากใต้สะพานเมื่อสักครู่เพื่อที่จะปิดตรงนี้ไว้นะครับไม่ให้เกิดน้ำไหลออกไปทางนู้นนะครับ นะ ขอบคุณนะครับพี่น้อง แฟนเพจแจ้งข่าวชาวมหาสารคามนะครับที่ ร่วมกันส่งกำลังใจนะครับทางเพจเองก็ขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามที่ได้รับผลกระทบนะครับ อันนี้รถของชลประทานนะครับ เดี๋ยวลองไป ดูกันอีกเรื่อยๆนะครับที่จริง ตรงนี้ ถนนเส้นนี้จริงๆแล้วรถสามารถ คือด้วยสภาพถนนนะครับด้วยสภาพถนนรถสามารถผ่านได้นะครับแต่ว่า เจ้าหน้าที่ต้องใช้พื้นที่ในการทำงานนะครับเจ้าหน้าที่ต้องใช้พื้นที่ในการทำงานเลยปิดการสัญจรนะครับแปลว่าตอนนี้ยังยืนยันนะครับยังยืนยันปิดการสัญจรอยู่นะครับก็คือถนน จาก บ้านเขื่อนนะครับสามแยกบ้านเขื่อนที่จะไป กู่ทองนะครับยืนยันว่า เลี่ยงได้เลี่ยงไว้ก่อนนะครับเลี่ยงได้เลี่ยงไว้ก่อนเพราะว่า ตอนนี้พื้นที่นะครับมีรถ แล้วก็มีเครื่องจักรขนาดใหญ่นะครับที่ ทำงานนะครับยังไม่สามารถสัญจรได้นะครับเห็นว่ามีรถพ่วงขนาดใหญ่เนี่ยครับจะมีรถพ่วงขนาดใหญ่ ที่ สัญจรนะครับคือรถแบบนี้จะต้องขนหินนะครับขนหินมาเพื่อที่จะทำกล่องหินนะครับทำกล่องหินเอาไปชะลอน้ำนะครับ อันนี้ก็ บ้าน เรือนนะครับที่ได้รับผลกระทบท่านใน อันนี้เฮียนผู้ใดครับแม่ เฮียนแม่บ่โอ้ท่วมจังมือแล้วครับนี่อยู่นี่
นั่นเขาเฮียนแต่วันที่6
เขาเฮียนแต่วันที่6บ่ นั่งทางในนี่อันนี้น้ำลดลงแล้วมันบ่ ลงเพราะว่ามันขาดมาพี่เนาะเป็นบ่
แม่นมันขาดไปมันก็เลยลดลง
ก็เลยลดลงเห็นอะไรประมาณจาก30-40 เซนได้อยู่เนาะ ระดับน้ำที่ลดลง
ลดลงประมาณ
ครับในเฮือนมีหยังเสียหายแน่ล่ะแม่ ตู้เย็นเครื่องซักผ้าทีวีโทรทัศน์ขนขึ้นทันบ่ มีแต่ตู้เสื้อผ้าเนาะ แถวนี้
บ่ว่าบ่ทันเด้ มันพังลงน้ำ
พังลงน้ำ
มันขึ้นสูง
ขึ้นสูง
ถังแดงไปห้อย
อ๋อเอาถังไปห้องไว้เนาะก็มีการเตรียมพร้อมอยู่แต่ว่าเอาไปอยู่
มันบ่อยู่มันน้ำบ่คิดว่าน้ำมันสิแห้ง
ล้อนี่ก็มีหลังเดียวซ้ำนะมันบ่ หลังเดียวเลยอ๋อโอ้แต่ว่าเป็นแม่เฮียนสองสั้นอยู่เนาะ
จ้าเป็นสองชั้นชั้นที่สองก็มีเจ้าของมา
เดี๋ยวผม สั้นที่สองเอาของขึ้นไปไว้สั้นที่สองแล้วนะครับ นี่ครับหลังนี้ล้อนี่มีหลังเดียวนะครับ นี่ระดับน้ำจะเห็นจากขอบบ้านนะครับระดับน้ำลดลงประมาณสัก 30-40 เซนติเมตรเห็นจะได้เพราะว่าผนังตรงที่เมื่อสักครู่มันขาดลงนะครับน้ำก็เลยไหลล้นออกไปทางโน้นทำให้ระดับฝั่งผนังฝั่งนี้นะครับน้ำลดลง นะครับนี่ชาวบ้านช่วยกัน ระดมกำลังกันเต็มที่นะครับฝ่าย แม่ครัวก็เตรียมอาหารทำกับข้าวกับปลานะครับ เนี่ยครับมีมาดูฝั่งตรงนี้กันบ้างนะครับ ก็มีความเสี่ยงอยู่พอสมควรนะครับนี่ระดับน้ำ นะครับไหลเชี่ยว นะครับ นี่น้ำไหลแรงมากนะครับ เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าฝั่งทางนี้เป็นบ้านอะไร นะครับ พอฟังทางนี้เป็นพื้นที่ของบ้านนี้หยัง บ้านสำโรง บ้านฟังทางนี้ เป็นน้ำชีทางนี้บ่เป็นบ้านหยังเนาะ อันนี้เขาบ้านสำโรง บ้านป่าปัด ย่างทาแจ้ง บ้านอันนี้คนบ้านย่างทาแจ้ง มาเบิ่งน้ำบ้านย่างทาแจ้งน้ำเข้าไปครับพี่ กำลังจะเข้าเนาะเพราะว่าตรงนี้มันขาดมันเลยทะลักมานี่ ตรงนี้เพิ่นก็เฮ็ดกันประมาณ2 มือ 3 มือได้แล้วเนาะ ครับ ประมาณ5-6 มือแล้วนะครับ อ๋อ ครับ นี่นะครับมีการนำป้ายไวนิลนะครับ ฝั่งทางโน้นนะครับจะเห็นว่ามีการนำป้ายไวนิลนะครับ ไปคลุมหน้าดินไว้นะครับเพื่อไม่ให้น้ำ เกิดการกัดเซาะนะครับหน้าดินที่เอาไปคลุมไว้นะครับเพื่อที่ตอนนี้เจ้าหน้าที่มีความพยายามนะครับอย่าง หนักแน่นนะครับมีความพยายามอย่างยิ่งนะครับที่จะปิด ผนังตรงนี้นะครับที่จะกั้นน้ำตรงนี้ให้ ไม่ให้ไหลเข้าไปท่วมเพราะว่า ลงไปนี้นะครับมีอีกหลายหมู่บ้านนะครับมีอีกหลายหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบจากจุดนี้นะครับก็ให้กำลังใจ พี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับพี่ๆอาสาสมัคร แล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับชาวบ้านนะครับทุกๆคนนะครับนี่ก็ชาวบ้านก็มาร่วมให้กำลังใจทั้งว่า เป็นจิตอาสานะครับเป็นจิตอาสาที่มาช่วยงาน นะครับมาทั้งให้กำลังใจเจ้าหน้าที่แล้วก็มาช่วยกันทำกล่องหินบ้างอะไรบ้างนะครับต่างๆนานาฝั่งโน้นก็จะมีรถห้องน้ำนะครับ มีรถที่จะเป็น ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยต่างๆนะครับมาช่วยกันเต็มที่ระดมกำลังกันอย่างสุดฝีมือนะครับ อันนี้เป็น คอกไก่ชั่วคราวนะครับ <laughs> เป็นคอกไก่ชั่วคราว นะครับนี่รถกำลัง ลำเลียงต้นไม้นะครับอันนี้เป็นรถเครนขนาดใหญ่ นะครับเป็นรถเครนขนาดใหญ่ของ ชลประทานนะครับของกรมชลประทานคันนี้นะครับ จะเห็นว่ามีขนาดใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับ นะฮะ นี่ชาวบ้าน ต้องการต้นไม้แล้วก็ ขนาดใหญ่นะครับที่จะนำไปช่วยปิดกั้นทางน้ำนะครับ นี่นะฮะ กำลังพามานะครับ รถเครน ของ ชลประทานนะครับ กำลังพา กิ่งไม้นะครับกิ่งไม้ต้นไม้เพื่อที่จะไปปิดกั้นช่วยปิดกั้นทางน้ำนะครับ นี่นะครับ ก็จะ ให้ <laughs> นี่ ขอบคุณ คุณพี่ตำรวจด้วยนะครับที่มาช่วยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรนะครับสภ.โกสุมพิสัยนะครับสภ.โกสุมพิสัยนะครับ ทาง พี่น้องต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะครับที่มาช่วยอำนวยความสะดวกการจราจรทั้งสองฝั่งนะครับทั้งสองฝั่งเลยทีเดียว นะครับ อันนี้จะเห็นว่ารถ ของพี่น้องประชาชนของชาวบ้านนะครับ จอดเรียงกันเต็มนะครับส่วนหนึ่งก็มาช่วย งานนะครับเป็นจิตอาสาช่วยงาน ส่วนหนึ่งก็มาให้กำลังใจนะครับ อันนี้เป็นรถสุขาเคลื่อนที่ของเทศบาลเมืองมหาสารคามก็มาจอดบริการพี่น้องประชาชนนะครับที่มาปฏิบัติหน้าที่พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่นะครับข้าราชการทหารตำรวจ อาสาสมัครต่างๆนะครับโอ้นี่ ต้นไม้ขนาดใหญ่เลยนะครับ นะเพื่อที่จะไป ช่วยปิดกั้นนะครับทางน้ำเพื่อชะลอความแรงของน้ำนะครับ ต้องไป แจ้งให้พี่น้องประชาชนต้องระวังด้วยนะครับด้านหน้านะครับ โอ้โหนี่ ถือว่ารอบนี้นะครับเป็นความเดือดร้อนนะครับที่เป็นวงกว้าง นะครับซึ่ง ตรงนี้ มี ปลานะครับมีปลา นะครับ ซึ่ง พี่น้องชาวมหาสารคามอาจจะทราบดีนะครับว่าบ้านแถวริมชีฝั่งนี้นะครับเขาจะ ทำประกอบประมงน้ำจืดนะครับก็คือเลี้ยงปลานิลนะครับเลี้ยงปลานิลซึ่งพอน้ำเชี่ยวไหลหลากมา อย่างรวดเร็วหรือว่าระดับน้ำขึ้นเร็วนะครับ ปลาก็จะเกิดอาการช็อก นะครับแล้วก็ทำให้ ตายนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีการขาย กันแบบลดราคาดั้มราคานะครับที่บ้านกอกนะครับ เนี่ยก็ยังมี ปลาที่หลุดลอยออกจากกระชังปลานะครับอีกจำนวนเยอะแยะมากมาย นะครับทำให้ เกษตรกร หรือว่ากลุ่มประมงน้ำจืดที่เลี้ยงปลานะครับ ได้รับ ความเสียหายนะครับเป็นมูลค่าหลักหลายล้านบาทนะครับ คุณยายอยู่บ้านไหนเนาะ
บ้านน้องจี
บ้านน้องจิกอยู่ทางไหนอ่ะ
อำเภอเชียงยืนตำบลหนองซ้อน
เชียงยืนบ่ บ่อันนี้มาซอยเพิ่นนี่หยัง
โอ้ยมาเบิ่ง
มาเบิ่งบ่เป็นจังไดทางพุ่นน้ำท่วมบ่
แรง
แล้งบ่ โอ้เสียบ่ได้มาเป่งเอาแต่พี่ไปติบ่
ก็จังว่ามาไปซอยกันแน่มาหาไปซอยกัน
<laughs> อันนี้มาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เพิ่น บ่เนาะ
มาให้กำลังใจอัน
มา
เจ้าน้ำเจ้าในเหลือตนเข่าน้ำสร้างสรรค์มาเบิ่งอ่อนซ่อน
ครับ
ท่วมมาทุกปีก็บ่เป็นจังซี่
ประวัติศาสตร์มันหนักกว่าทุกปีอยู่
ครับ
ท่วมมาทุกปีมันไหลพลาดไปซื่อๆมันบ่ขาดไหลแห้งปานนี้
ตอนนี้ ปีมันบ่เป็นจังซี่น้ำนั่นน่ะมันท่วมก็กินอยู่แต่บ่เป็นดัน
มันบ่เป็นจังซี่
แห้งก้อนหนานี่แห้ง ก้อนหลายปีก้อนนี่เคยท่วมแห้งปานนี้จักเที่ยบ่
ท่วมกระท่วมหลายอยู่แต่ว่ามันบ่ไหลไป
มันบ่เป็นแบบนี้จ้ะ
มันบ่ คู่ขาดจังซี่มันทางขาดมันบ่เป็นตาย่านคือนี้
อ๋อ ครับครับโอ้
อันนั้นมันท่วมธรรมดา
ครับครับ
มันท่วมธรรมดามันก็ไหลมากพาด
อันนี้แม่ก็มาจากบ้านทั้งพุ่นคือกันบ่ครับ อ๋อทางเดียวกันเนาะมาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่มาเบิ่งน้ำโอ้ตอนนี้ไหลเชี่ยวแห้งไหลแห้งคัก นะครับไหลแห้งคักเสาะ
แม่นหยังมันก็บ่ย่างดอกเขานี่บ่ได้
โอ้ครับ
อะไรจังซี่
ก็ต้องให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะ
เดี๋ยวตูนเพิ่น
ระดับน้ำ อันนี้คุณพี่จากกรมชลประทานเนาะครับ ครับตอนนี้จากกรมชลประทานเนี่ยเขามีหน้าที่มาดูแลส่วนใดแน่ครับ เอารถแมคโครเอาเครื่องจักรเนาะ ที่นี่เบิ่งสถานการณ์แล้วเนี่ยคิดว่า สามารถที่จะ จัดการมันได้บ่น้ำแห้งขนาดนี้ ต้องพยายาม คิดว่าถ้าคาดการณ์สถานการณ์อีกจักมือครับจังสิเอาอยู่คิดว่า มืออื่นคิดว่าจะเอาอยู่เนาะตอนนี้ หน้างานเขาคืบหน้าไปหลายปานใดแล้วครับหลายอยู่เนาะจากแต่เก่าที่มัน ขาดเป็นวงกว้างกว่านี้ เจ้าหน้าที่อีหยังตอนนี้มีสิ่งมีอีหยังอีกที่อยากจะให้แจ้งเตือนชาวบ้านหรือว่าอยากจะให้ชาวบ้านให้ความร่วมมือมี อ๋อ ครับครับอ๋อเพราะฉะนั้นก็ต้อง ประสานไปถึงพี่น้องนะครับที่มาให้กำลังใจก็ดีผ่านมาเบื้องน้ำก็ดีเนาะ อยากจะ ให้พื้นที่เจ้าหน้าที่ได้เฮ็ดงานจังหน่อยนึงเอาเพราะฉะนั้นให้ติดตามทางเพจ แจ้งข่าวนะครับนี่จากเพจแจ้งข่าวแจ้งข่าวชาวมหาสารคามนะครับตอนนี้มีคนชมอยู่ประมาณ400ครับ ครับมีคนชมประมาณ400อันนี้ทั้งพ่อผู้ใหญ่บอกนี่ครับ โอ้ขอบพระคุณครับผมครับ แรงมากเชี่ยวมากนะครับแรงมากเชี่ยวมาก โอเคนะครับตอนนี้ใช้ระยะเวลาในการ ไลฟ์สดนะครับเอานี้พากันไปดูกันสดๆนะครับ ตอนนี้รถเครนนะครับกำลังยกต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับเพื่อที่จะลงไปกั้นทางน้ำไว้นะครับปิดกั้นทางน้ำไว้นะครับให้เพื่อเป็นการชะลอ ความแรงของระดับน้ำนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว เนื่องจากมีภารกิจที่จะต้องไป ดูอีกหลายจุดนะครับวันนี้อาจจะมีอัปเดตสถานการณ์ น้ำให้กับพี่น้องชาวมหาสารคามได้ชมเรื่อยๆนะครับเป็นระยะนะครับตอนนี้ยังเห็นว่าโอ้โหไหลเชี่ยวมากแรงมากนะครับนะฮะตอนนี้ก็มีต้นไม้หลายต้นแล้วนะครับฝั่งทางนี้นะครับที่ทางเจ้าหน้าที่นะครับได้เอาลงไปเพื่อที่จะไปชะลอความแรงของระดับน้ำนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่บ้านสำโรงนะครับ บ้านปราปัดบ้านทางนั้นนะครับ บ้านสำโรงนะครับเป็นหลักก็ให้เฝ้าระวังนะครับติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะครับทางเพจแจ้งข่าวมหาสารคามก็ จะทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการอัปเดตนะครับนะ สำหรับจุดนี้นะครับ ก็คงจะต้องอัปเดตสถานการณ์ให้กับพี่น้อง ประชาชน ชาวมหาสารคามหรือว่าผู้ที่สัญจรถนนเส้นนี้นะครับ จากบ้านเขื่อนไปกู่ทองนะครับ เลี่ยงได้เลี่ยงก่อนนะครับเลี่ยงได้เลี่ยงก่อนแล้วก็ ขอความกรุณาพี่น้องประชาชนนะครับที่ผ่านมาทางนี้ ให้พื้นที่นะครับคือให้พื้นที่ให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับโดยที่ไม่จะต้องพะวงว่าจะรถจะไปกระทบจะไปกระแทกกับชาวบ้านกับพี่น้องประชาชนหรือเปล่านะครับตอนนี้อยู่บ้านสำโรงนะครับบ้านสำโรงนะครับอำเภอโกตำบลยางท่าแจ้งอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ซึ่ง รถพ่วงขนาดใหญ่อย่างนี้นะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับขนหินเข้ามาแล้วก็จะต้องออกอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่สามารถกลับรถได้นะครับไม่มีจุดกลับรถ นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับซึ่งเมื่อสักครู่นะครับเจ้าหน้าที่ จาก กรมชลประทานนะครับก็ได้ให้ข้อมูลเป็นเบื้องต้นว่าอาจจะสามารถปิดได้ในวันพรุ่งนี้นะครับคาดการณ์ว่าอย่างนั้นนะครับคาดการณ์ว่าในวันพรุ่งนี้นะครับสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้แต่ว่าก็ต้องติดตามสถานการณ์ไปอีกนะครับไปอีกนะครับอันนี้ นะครับโอ้ทาง เดี๋ยวต้อง หลบให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานนะครับ หลบให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานนะครับนี่ใช้เครนขนาดใหญ่นะครับโอเคนะครับสำหรับแฟนเพจนะครับที่ติดตามนะครับต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับขอให้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดแล้วก็ขอบคุณที่ให้การติดตาม เพจแจ้งข่าว ชาวมหาสารคามแจ้งข่าวชาวสารคามนะครับขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับสำหรับการอัปเดตสถานการณ์ในจุดนี้นะครับ ผนังกั้นน้ำขาด บ้านสำโรง ตำบลยางท่าแจ้ง อำเภอโกสุมพิสัยนะครับคงจะ อัปเดตสถานการณ์ ให้กับทุกท่าน ได้ทราบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ ครับผม ตอนนี้ยังปิดไม่ได้นะครับยังปิดไม่ได้นะครับ ตอนนี้อีกสักเกือบ6 เมตรนะครับเกือบ6 เมตร ที่ยังไม่สามารถปิดกั้น ทางน้ำได้นะครับ นะฮะ โอเคนะครับ เมื่อแรงจะไปโรงท่านเด้อจะส้มตำข้าวเหนียว มาให้เจ้าหน้าที่ใช่ไหมครับ สาวสารคาม คนไกลบ้านนะครับสาวสารคามคนไกลบ้านนะครับต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะครับที่จะมาออกโรงทานนะครับให้กับ เจ้าหน้าที่แล้วก็จิตอาสาได้รับประทานนะครับหลังจากเหน็ดเหนื่อยนะครับ ใช่ครับตอนนี้ เจ้าหน้าที่ได้ทำเป็นกล่องหินนะครับเป็นกล่องตาข่ายนะครับเรียกว่าเป็นกล่องตาข่ายเหล็กขนาดใหญ่นะครับแล้วก็นำก้อนหิน ใส่ลงไปนะครับลักษณะคล้ายบิ๊กแบ็กนะครับลักษณะคล้ายบิ๊กแบ็กตอนนี้ที่จะเห็นนะครับก็คือสถานการณ์น้ำณสถานการณ์ตอนนี้นะครับบ้านสำโรงระดับน้ำจะคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าบ้าน หนองผือบ้านกอกนะครับระดับน้ำกำลังลดลงนะครับเพราะว่าพนังกั้นน้ำตรงนี้ขาดนะครับเลยทำให้น้ำทะลัก ไปทางบ้านสำโรงนะครับก็ อัปเดต ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับตอนนี้ก็คงจะต้องลา แฟนเพจ <laughs> ในช่วงนี้ไปก่อนนะครับอัปเดตสถานการณ์ บ้านสำโรงนะครับขอบคุณและสวัสดีครับขอบพระคุณครับ